มิตรภาพเส้นบายพาสประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะแล้วก็ถ้ามุ่งหน้าไปจากนครราชสีมาเลี้ยวขวาเข้าทางปากช่องสายเก่าก็จะเจอบ้านหนองจานที่เห็นนะคะก็ชัดเจนเลยค่ะว่าที่นี่เจอน้ำท่วมนะคะท่วมสูงเกือบสองเมตรทีเดียวชาวบ้านบอกว่านี่คือน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบสามสิบปีของที่นี่ค่ะ ค่ะอพพรตำบลหนองสาหร่ายนะคะนำเราเข้าไปตรวจสอบความเสียหายภายในบ้านหนองคูนะคะซึ่งชาวบ้านก็จะเข้าไปเก็บสิ่งของภายในบ้านค่ะซึ่งน้ำท่วมนั้นเกือบสองเมตรตั้งแต่หลังห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะเห็นได้จากระดับน้ำบางหลังนั้นสูงถึงชั้นสองแม่น้ำจะลดลงเกือบห้าสิบเซนติเมตรแต่ชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่บ้านญาติเกือบทั้งหมดค่ะยกเว้นบางหลังที่มีคนชราอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะคะนางรุงศรีศรีนอกบอกว่าไม่สามารถทิ้งบ้านได้เพราะว่ามีคุณตาวัยเก้าสิบปีนอนป่วยอยู่นะคะ
ตาคุยได้ไหมคะเนี่ย ได้ ค่ะ
ได้ครับ
เป็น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 อะไรมากไหมคะตาตอนนี้อาการเป็นไงคะ
เออ เวลา ผมผมก็เป็นใน
คุณตาวัยเก้าสิบปีค่ะก็คุณตายอมรับว่าป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะคะต้องนอนอยู่ในบ้านชั้นสองอย่างนี้นะคะแล้วก็ลุกไม่ไหวนะคะเราพยายามที่จะนำตัวคุณตาออกมาแล้วค่ะแต่ว่าคุณตาไม่ยอมนะคะก็ทำได้เพียงฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้เผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินนะคะจะได้มาช่วยเหลือได้ทันค่ะซึ่งนางภูมิศรีก็บอกว่าต้องการอาหารไว้ดูแลคุณตานะคะส่วนมื้อค่ำคืนนี้คงต้องกินข้าวต้มกับไข่เจียวไปก่อนค่ะชาวบ้านหนองคูและชาวบ้านหนองจานตำบลหนองสาหร่ายยอมรับว่าน้ำท่วมปีนี้หนักที่สุดในรอบสามสิบปีนะคะชาวบ้านไม่คิดว่าน้ำจะท่วมหนักขนาดนี้บางหลังรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ยังจอดทิ้งไว้ทำให้ข้าวของทุกหลังได้รับความเสียหายอย่างหนักทีเดียวค่ะ ก็จะเป็นสภาพที่เกิดขึ้นล่าสุดที่เราไปสำรวจเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะน้ำนั้นก็ท่วมสูงอย่างบ้านหลังนี้นะคะก็เมื่อคืนนั้นถึงกับตรง ใต้ท้องอของบ้านเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ลดลงมาเล็กน้อยแล้วค่ะแล้วก็รถจักรยานยนต์ก็จอดเสียหายอยู่นะคะ ซึ่ง
ท่วมหนักแต่มาอยู่ที่สามสิบปี
ในรอบสามสิบปีเลยค่ะตา
รอบสามสิบปี
โอ้โห
ธรรมดาแต่ก่อนก็ท่วมแค่สองคันนี่ถึงห้าคัน
อืมห้าขั้นแล้วก็คืนนี้กลัวไหมคะเพราะฝนตกยังตกอยู่มาอยู่อีกอะค่ะ
ก็มันเคยซะก็ไม่กลัวหรอก
แต่ว่าถ้ามัน
ชาวบ้านก็ต้องใช้เรือเดินทางเข้าออกนะคะเพื่อดูข้าวของเพราะว่าต้องทิ้งไว้นะคะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดขณะนี้คืออาหารเครื่องดื่มเทียนไขที่ต้องใช้ในยามค่ำคืนค่ะเพราะว่ามีบางคนต้องเฝ้าของอยู่ในบ้านส่วนคนชรานะคะมีการจัดที่พักให้รวมกันอยู่ที่วัดไตรรัตน์นะคะล่าสุดเองทางนายอำเภอปากช่องก็ได้นำถุงยางชีพแล้วก็ข้าวของมาแจกจ่ายประชาชนซึ่งขณะนี้มีผู้เดือดร้อนไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยครัวเรือนก็ประมาณ สองพัน กว่าคนนะคะแล้วก็เราไปสำรวจระดับน้ำที่เกิดขึ้นบริเวณถนนมิตรภาพนะคะหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบ สี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะอย่างที่เห็นตอนนี้คือว่าน้ำนะคะเมื่อสักครู่ช่วงห้าโมงครึ่งที่ผ่านมาสูงกว่า ห้าสิบเซนติเมตรแล้วนะคะฝั่งขาออกจากโคราชไปกรุงเทพนี่รถไม่สามารถผ่านไปนาได้นะคะขาเข้าที่จะมาถึงก่อนลำตะคองก็ยังขับขี่ได้อยู่นะคะน้ำที่เห็นนะคะบอกว่าชาวบ้านบอกว่าเป็นน้ำป่าที่ไหลหลากมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะแล้วก็ไหลตรงมาจากเขาใหญ่เที่ยงค่ะซึ่งทำให้ปริมาณน้ำนะคะมาก ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนซึ่งบ้านหนองจานที่จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นทางตรงของน้ำนะคะแล้วก็นี่คือน้ำตอนนี้ไหลแรงมากทีเดียวแล้วก็ฝนตกลงมาอย่างหนักชาวบ้านเองก็หวั่นเกรงนะคะว่าน้ำอาจจะมีการเพิ่มปริมาณสูงขึ้นมากขณะนี้นะคะที่เห็นอยู่ด้านขวามือตอนนี้เองชาวบ้านนะคะก็มายืนรวมกันอยู่ที่ริมถนนนะคะซึ่งก็ต้องอพยพกันมาอยู่ด้านบนหมดแล้วค่ะมีบางหลังเท่านั้นที่อยู่กันด้านในนะเพราะว่าต้องเฝ้าสิ่งของแล้วก็เป็นบ้านที่ต้องมีชั้นสองเท่านั้นนะคะเนื่องจากชั้นล่างไม่สามารถอยู่ได้แล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะ มีทางนายอำเภอนะคะก็จะมาแจกอาหารให้กับชาวบ้านเพราะช่วงค่ำเองก็คงไม่สามารถที่จะหุงหาอาหารอะไรได้นะคะนี่ก็เป็นความเดือดร้อนล่าสุดของชาวบ้านที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณเชิงชายคุณขวัญชนกนะคะแล้วก็คืนนี้ในข่าวสามมิติเราก็ยังคงติดตามสถานการณ์อยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณ